สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเผ็ดติดปากนะคะ อยู่เส้นบ้านไร่นะเยื้องๆตรงข้ามก่อนถึงปตทนะคะปั๊มน้ำมันปตท อันนี้ในร้านนะคะ อันนี้นะคะเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดติดปากนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะอยู่เส้นนี้เลยค่ะ นี่นะคะบริเวณร้านค่ะก่อนถึงเอ่อปั๊มปั๊มน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมันค่ะปตทนะคะ อันนี้ซูมไปในร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันนะคะ อันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดติดปากค่ะไปในร้านกันเลยค่ะไปสั่งดูเมนูนะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้เจอพี่แมวนะคะเจ้าของร้านเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดติดปากนะคะชื่อร้านนะคะ เมื่อก่อนพี่แมวอยู่ตรงเส้นทางสนามกีฬานะคะข้างโรงเรียนเบญนะคะตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ อันนี้พี่แมว พี่แมวร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะถึงเที่ยงคืน
อ่าร้านพี่แมวนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนวันหยุดพี่แมว
ค่ะ หยุดวันพุธค่ะ
หยุดวันพุธนะคะ นี่ทีเด็ดนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ
ใส่นะใส่ ลวกยังไง เนี่ยไปใส่เพื่อ
ร้านพี่แมวมีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้เราสั่งพิเศษไปค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะอันนี้เลยแต่เช้า ใครกินอะไรไม่กินอะไรสั่งได้นะคะทางร้านทำให้ได้หมดค่ะ ชามมันเล็กไปเปล่า
เอาให้ลูกค้าอิ่มพอ ไปไม่ค่อยสุกเลยจ้ะ เรียกจ้า
อ่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้นะคะร้านพี่แมวนะคะก๋วยเตี๋ยว เผ็ดพริกติดปากอันนี้ค่ะ เดี๋ยวปรุงให้ดูนะ รอบอาหารเช้าค่ะของวันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่อันนี้เราสั่งทุกอย่างเลยนะเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กทุกอย่าง ถ้าคนกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินน้ำเยอะชอบชอบน้ำเยอะบอกทางพี่ได้นะบอกทางร้านได้นะคะว่าขอน้ำเยอะนะคะถ้าไม่บอกอะไรก็จะน้ำประมาณนี้นะคะอันนี้นะนี่มาปรุงทีเด็ดคือทางนี้คือพริก พริกจะเป็นอย่างนี้ ค่อยๆนะแต่ทีนี้กินเผ็ด เป็นร้านประจำที่กินบ่อยนะ นี่ น้ำตาลนิดๆ เนี่ยคลุกคลุกเขา พริกทางร้านนี่คือจะผัดกับน้ำมันนะคะความเผ็ดก็จะออกเผ็ดนำ เผ็ดนำเลยเผ็ดหอมๆอะค่ะ อ่ะประการแรก ลูกชิ้นที่หลังใช่ไหมแต่นี้ไม่ใช่ลูกชิ้นกินก่อน ทีเด็ดของร้านนี้คือตับอ่ะ มันใหม่สดมันมีความหวานในตัว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่เป็นของโปรดมากเลยค่ะ กินไม่เบื่อ เตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นทางร้านจะเหนียวนุ่มนะคะ อืม ไม่มีผักแกล้ม ไปได้นะถ้าคนชอบนะ แต่ในถ้าถ้าไม่ใส่ก็ในนี้ในก๋วยเตี๋ยวจะมีผักบุ้งแล้วนะคะที่ใส่มานะคะ แล้วก็อันนี้เลย กินคู่กัน เนี่ยจับเลยฉีกโรยเลย โรยเลยนัวนัวนัว มันนัวนัวมาก นี่เลยนี่เลย แช่แช่น้ำหน่อยดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ ได้ยินเสียงไหมมันป๊อปแป๊ะแป๊ะความใหม่ สดกรอบ อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนร้านพี่แมวนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดติดปากนะคะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะคะและอาจจะมีรายการเพิ่มเป็นบางวันพวกข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะชามแรกสั่งไปแล้วนะอันนี้สั่งเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอะค่ะอันนี้ค่ะเนี่ยพริกมันหย่องเลยเรียบร้อยชามที่สองค่ะสั่งใหม่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้เลยนะนี่นี่นี่ บึ้ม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 เขี่ยให้ดูเขี่ยให้ดูว่าบึ้มบึ้มแค่ไหนดูน่อง ดูน่องไก่นะ ดูน่องไก่เปื่อย นี่ขาไก่กำลังดีเลยนี่เปื่อยร่อนเลย โอ้ ยั่วยั่ว <laughs> ยั่วยั่วนะคะ นี่สั่งไว้เส้นเล็กค่ะนี่ก็จะมีมะระ ทางร้านก็จะมีมะระนะคะมะระที่ตุ๋นไว้กับน้ำซุปนะ นี่ก็น่องไก่ ขาไก่ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ พิกัดนะคะก่อนถึงปั๊มปตทนะคะ ปั๊มน้ำมันปตทบ้านไร่นะคะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ อ๋อ ใช้มือแล้วนะขออนุญาตใช้มือนะเพราะความถนัด มือเลยแหละ นี่ กำลังเปื่อยเลยนะ เปื่อยมากอะลองดีนุบนับนุบนับ ขออนุญาตกินก่อนนะ อันนี้ค่ะพี่แมวนะคะพี่บอยนะคะค่ะช่วยกันนะคะในร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเพชรพริกเผ็ดติดปากนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะเปิดเวลากี่โมงนะพี่แมว
เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะคะมาได้เลยนะคะอร่อยค่ะ
ขอบคุณ